โรคในร่างกายเรานะครับที่จำเป็นต้องจำกัดน้ำดื่ม ที่ชัดเจนก็จะมีอยู่สามโรคนะครับโรคที่หนึ่งคือโรคหัวใจทุกประเภท ไม่ว่าท่านจะเป็นโรคหัวใจที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือด ตีบหรือตัน นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นปัญหาเรื่องของลิ้นหัวใจรั่วลิ้นหัวใจตีบก็ตามท่านจะเป็นโรคหัวใจบวมนะหรือหัวใจโตก็ตาม ท่านอยู่ในโรคภาวะหัวใจล้มเหลวทั้งหมดนี้นะครับ ท่านจะต้องจำกัดเรื่องของน้ำดื่มเนื่องจากว่าน้ำจะเข้าไปเพิ่มน้ำในเซลล์ของหัวใจทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยเต้นลำบากการสูบฉีดเลือดลำบากสิ่งที่ตามมาก็คือหากดื่มน้ำมากเกินเหตุจะมีผลทำให้เกิดหัวใจวายเฉียบพลันเนื่องจากหัวใจทำการเต้นต่อไปไม่ไหวสูบฉีดเลือดไม่ไหวหัวใจก็จะหยุดเต้นนะฮะก็จะเกิดสภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะครับส่วนโรคที่สองก็คือโรคไตวายหรือโรคไตเสื่อม นะสภาวะนี้มักจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานหรือความดัน ซึ่งสุดท้ายแล้วพิษของเบาหวานและพิษของความดันไปก่อให้เกิดสภาวะโรคแทรกซ้อนของไตวายหรือไตเสื่อม สภาวะที่ไตวายหรือไตเสื่อมนั่นก็หมายว่าเซลล์ไตของท่านจะทำงานเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวไตแต่ละข้างของท่าน เมื่อเซลล์มันทำงานเหลือน้อยลงการกลั่นน้ำปัสสาวะก็จะกลั่นลำบากการทำงานของไตก็จะลำบาก จึงจำเป็นต้องจำกัดน้ำเพื่อกันไม่ให้ไตต้องทำงานรับภาระมากเกินไปถ้าไตทำงานรับภาระมากเกินไปสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้ภาวะไตวายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ต้องจำกัดน้ำดื่มนะฮะหรืออยู่ในปริมาณที่คุณหมอท่านกำหนดให้ดื่มนะครับ ส่วนโรคที่สามนะครับที่เป็นโรคที่ก่อให้เกิดอาการเหนื่อยและก่อให้เกิดอาการไออย่างรุนแรงมาก็คือน้ำท่วมปอด ซึ่งชื่อก็บอกเลยครับว่าน้ำท่วมปอดนั่นนะนั่นก็คือมันมีน้ำเข้าไปคั่งในเยื่อหุ้มปอด แล้วก็ไปกดดันทำให้ปอดนี่ไม่สามารถจะหุบและขยายตัวเพื่อจะรับออกซิเจนหรือขับคาร์บอนไดออกไซด์ได้จึงมีผลทำให้ท่านมีระบบหายใจล้มเหลวเมื่อระบบหายใจล้มเหลวตัวนี้มันจะมีผลฉุดให้หัวใจล้มเหลว โดยเฉียบพลันนั่นก็คือปอดและหัวใจจะหยุดการทำงานนะผู้ป่วยจะเสียชีวิตโดยเร็ว นะครับเพราะนั้นสามโรคนี้จึงเป็นสามโรคที่ต้องจำกัดน้ำดื่มหรือดื่ม เท่าที่คุณหมอของท่านกำหนดให้ดื่มนะครับนะไม่ควรจะดื่มน้ำเยอะแต่ถ้าหากว่าคุณหมอไม่ได้กำหนดว่า ให้ดื่มน้ำปริมาณเท่าไหร่นะครับโดยสามัญสำนึกในเชิงปฏิบัติเราคงให้ดื่มได้วันหนึ่งไม่เกินสี่แก้วนะครับหรือประมาณหนึ่งลิตรหรือน้อยกว่าหนึ่งลิตรนะครับแล้วพร้อมกันนั้นผู้ป่วยที่ป่วยด้วยสามโรคนี้ท่านต้องระวังเรื่องของอาหารหวานมันเค็มนะครับอย่าหวานจัดอย่ามันจัดและอย่าเค็มจัดโดยเฉพาะตัวเค็มนะครับตัวเค็มนี่จะมีผลทั้งหัวใจนะครับทั้งไตแล้วก็ทั้งปอดของท่านนะครับอันนี้สามโรคนี้จึงเป็นสามโรคพื้นฐานที่ต้องจำกัดน้ำดื่มนะครับขอบคุณครับ